We can land here. Here we go.
โอ้ยมีอีกแล้ว
นาน
มียังมีตัวหนึ่งนะ โอ้ไม่มี
สงสัยเซตเดิมแน่เลยหรือเปล่า
มันไปแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีละ
ไม่ลงแล้วเหรอ
ไม่เห็นละ เดี๋ยวหันหลังไปดูอีกที โล่ง
เดี๋ยวดูอีกทีนึงสูงนะ
โล่งโล่งโล่ง
อ๋อลงครั้งนี้ลง
ไปชาร์จแบตแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรยังดีกว่าอยู่ที่โล
Cover me, reloading.
โอเคตรงนี้มีรถนะ
ครับผม
ไม่ต้องตกใจนะผมยิงไข่
มาแล้วครับมาแล้ว ไม่มีคนบุกบ้านใช่ไหม
ไม่โล่งตานี้โล่ง
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
โอเค
ไม่เห็นเลย
ถ้ามีผมคงตุยไปแล้ว
รอบตะกี้อย่างเดือดอะ
ถ้าเจไม่ตายเราไม่ได้ที่สองนะ
เลย จะได้ที่เท่าไหร่วะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาทางผมเนี่ย ไปแล้ว
ปักธงที่ปักธง
เป็น skill คนยิงใช่ไหมที่ได้เป็นกล่องศพแบบเนี้ย
ที่ว่าเป็นกล่องใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่มันเป็น ไอ้ skin พิเศษของตัวนี้
อืม
อืม
skin กล่อง ไม่มีอะไรดีพี่ปักธงเอาเ
เฮ้ย
มีคนมา
ท่ๆเฉยๆ มาแล้ว
มีตัวมา
มาแล้ว
จัดการมัน ก่อนที่มันจะจัดการเรา
ไอเรียบร้อย
ไม่มีอะไรให้ยิงยิงไข่เล่น
มามีอีกมีอีก
มีมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอเค
ตายแล้ว บอทบางทีก็เหมือนคนนะมันหลบเก่ง มันกระโดดด้วย
เออพี่ ปูอยู่ภาคเหนือใช่ไหม
ภาคอีสาน
อ๋ออีสานเนาะร้อนร้อนไหมครับ
อีสาน ฮ้อน เนี่ยพัดลมสามตัว
ชัดเจนชัดเจน
พัดลมสามตัวครับตอนนี้
ร้อนแน่นอนภาคนู้น
The airdrop is coming.
อ้าวพี่ไปไหนละ
จะขี่ด้วยติ
ไปไหน
บืนบืน
นี่โอเค
มาเด้อเบอร์ซี่ขึ้นน้ำปลาเบอร์ซี่
นึงที่สี่ที่สี่
อ๋อเบอร์สี่มีรถ
อ่าไปแล้วไปแล้วโอเคโอเค
มาแล้วนี่ไง
แซงแล้วนี่ไงเห็นไหม
ก็ปล่อยให้ไปตายก่อนไง
เหรอ
เดี๋ยวตามไปเก็บ เป็นแผนมันเป็นแผน
แผนดีมากเอ้าจะลงแล้วทำไมน่ะนะ
โอเคไป
ปัง ชนก้อนหินชิบหายแล้วรถติดก้อนหิน
อ๋อ มันจะขึ้นมาจากน้ำหรือจะเปิดประตูตรงนี้บอทอ่ะ ดู
โอ้เจอแล้ว RPG
ไม่เกิดสักที่
ผมพก RPG ไปแล้วกัน
ล็อกคอล็อกคอ ล็อกคอ
ใครจะขับ ใครจะขับใครจะขับ
ต้องให้พี่เขาขับก็ได้ ขับเลย airdrop มาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
มีทางนู้นเอามีคนเอาแล้วพี่มีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้ว
ยังไม่เห็น
มีคนเอาแล้ว
The airdrop is coming.
มันอยู่ตรงไหนอีกนี่ กำลังมาฮอเคลื่อนที่หนึ่งลำ
ทำไมฮอมันไม่ล็อกอ่ะผมไม่เข้าใจ ไอ้ล็อกฮอ
โอ้แต่รถล็อกใช่ไหม
มันไม่ล็อกอ่ะเพิ่งจะล็อก ไอ้ไม่เมื่อกี้ผมเล็งรถแล้วมันไม่ล็อก
โอ้
เพิ่งจะล็อกเนี่ย
โอ้โห
ถ้ามาก็
โทษที
เนี่ยเล็งไอ้แมงวันยังไม่ล็อกเลย
รถ อ๋อนู้น ไปไป
เล็งไอ้แมงวันยังไม่ล็อกเลย
ป๊าดใครมาส่งข้อความภาษาอังกฤษมายาวเหยียดเลย
งงมันบั๊กหรือเปล่า
แปลก
อยู่ไหนวะ
แปลกแปลกนะ ไม่ล็อก
ล็อกฮอไม่ล็อกอ่ะแล้วมีความหมายอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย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 
นั่นมี
มี เฮ้ย
มีนะมีโอ้โห
อยู่ตีหนึ่งเลยนะเล็งเลยสิเล็ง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  สองตัว สาม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เล็งแล้ว
เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ
มันขับหนีแล้ว ขับหนีแล้ว
นู้นอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนขับตามตูดมันเลย
มันเก็บไอ้ airdrop กดเอาใช่ไหม เดี๋ยวดูลาดราวก่อนมันเป็นแต่ยิ่งบ่ เพื่อนมันอยู่ตรงนี้ไหมเพื่อนมันอยู่ในบ้าน
รถมันหายไปไหนวะ
เพื่อนมันนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีสองคนสองคนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ลงไหมลงจัดการมันไหม
ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ มีรถข้างหน้านะ
เนาะ
โหเยอะ
ไหนไหนไหน
นี่ไงยิงมันยิงมันยิงมัน
รถเพียบเลย
ลงน้ำไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย ลงจากรถโดนเลยอ๋ออยู่ในน้ำตัวหนึ่ง
นกแล้วนกแล้วนกแล้ว นกแล้วนกแล้ว
ใช่
อยู่ในน้ำตัวหนึ่งมันขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
มันโดดมันโดดมันโดด
อีกนิดนึงอีกนิดนึงสวย
Reloading. Cover me.
ใครโดนบ้าง
โอ้โห เกือบแล้ว
คอยคอยเน
เดี๋ยวจะเฝ้า
คอยคอยเน คอยเปิดประตูรถปุ๊บ
โอ้โห
ตายคาประตูรถเลย
โอเค
เกือบไปเลยโอ้ อุ้ยของม่วงเต็มเลย
มันมีอีกบ้านหลังนึงนะที่ขี่รถมาสองคน
วนมา
เอานี่เอานี่อันนี้เอานี่อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งอันนี้
อ่ะ
มีมาเสริมละ
อันหนึ่ง
มาเสริมละมีมาเสริมละ
โอเคโอเค ค่อยๆยิงค่อยๆยิง
ตายแล้ว
นี่
นั่นแหละอยู่บ้านหลังนู้นแหละ
บ้านหลังนั้นสองตัวนะ
เออ
ต้องไปหามัน
ไปไหมเอาไหม
ไปสิ
ได้
ไม่รู้ว่ามาสมทบหรือยัง
ไปดีเดี๋ยวช่วยหนุน
The airdrop is coming.
เจ๊เป็นผู้หญิงก็ไปเต้นโชว์ข้างหน้า
อะไร
ถนนนะเผื่อมันจะออกมา ตัวล่อเป็นตัวล่อไง
มันอยู่หลังนี้ใช่ไหม ไม่เห็นแล้วอ่ะ
หลังข้างหน้าพี่นู่น
ไม่มีนะ มีนะตรงนี้
ตายหมดแล้วมั้ง หนีแล้วเปล่าหนีไปแล้วมั้ง
เพราะว่าตอนวนอ๋อข้างหน้าข้างหน้า
เนี่ยบ้านหลังหน้านั่นน่ะ
มันน่าจะตายหมดแล้วมั้ง
ผม
ใส่นี้ไปแล้วใส่นี้ไปแล้ว
ฆ่าไปสามตัวน่าจะหมดแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
ฆ่าไปสามตัวน่าจะหมดแล้ว
โดดแล้วเว้ยของกูอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ชายหาดนี่หว่าตรงนี้แล้ว
น่าจะหนีอ่ะ
Hello guys from Twitch
ไปไหนดิ ฟาร์มก่อนดีไหม
เฮ้ยเพิ่งลงจากรถก็ตายแล้วอ่ะ
จอดจอดโดยไม่บอกไง
โอ้ยังมี
โอ้ ตะกี้ตั้งหลักไม่ทันเลย
รู้แล้วแหละว่าจะใส่ตัวนั้น
เออ เออ
ตัวที่อยู่บนเนินอ่ะแต่ผมลงจากรถไอ้ตัวในน้ำยิงไง
เออ
ผมก็เลยแบบเอ้ย
เออ
ยังเพิ่งจะลงเองนะ โอ้รถจะ พังอยู่แล้วนี่หว่าแต่ก็ต้องขับ
What's up you นับ you have a nice streaming on โอ้มันชมว่าเรา stream ดีวะซ่าน ฝรั่งต่างชาติ
คน stream พูดเพราะ
ที่อยู่กับผมสองตัว
ฮะ
มันวาง airstrike อ่ะ
มีใคร กำลังไล่ผมอยู่
มันไหนล่ะ เบอร์ไหนอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
สับสนสับสนสองคนนี้
เอ
ไอ้เจ้าพลกับเจ้าบิ๊ก
อเบอร์สองครับผมเบอร์สอง มันอยู่นี่นี่อยู่ข้างบน
อยู่ไหนข้างบนเหรออยู่ไหน
อยู่บนเขาบนเขาบนเขาเลยใช่ครับ
โอเคโอเคระวังนะระวังนะ
รถถังรถถังพี่
โหรถถังรถถังมาแล้ว
มีรถถัง
รถถังรถถังรถถังมี
รถถัง
ไอ้ยา
รถถังมีรถถังมีรถ ใช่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 
โอ้ผมรู้แล้วผมจะไปอยู่กับมันเอ้ยแต่ผมไม่มีรถว่ะ
อืม
แล้วกูจะไปอยู่กับมันได้ไงโดนตุ้มเดียวแตกเลย
ไม่มีสไนเลยโอ้มีแล้วมีแล้ว
ก็มีระเบิดแปะนะไม่มีระเบิดแปะเลยอ่ะ
ใครมีรถแบบบ้างผมจะไปพีชีพ
มันควันแล้วมันควันแล้ว
ใครมีรถบ้าง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ผมจะไปอยู่กับรถ
มันลงจากรถแล้ว
มันลงแล้วมันลงแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่มันมาตรงนี้ละ
ลงแล้วเหรอ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วระวังให้ดี
มันวิ่ง ไหนล่ะ
มันขึ้นรถถังยัง
ขวาทางขวา
มันขึ้นรถถังยัง
รถถังจะระเบิดแล้วจ้า มันมาแล้วมันมาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ทุกคนหมาไล่แล้ว
เรียบร้อยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว โดนแล้ว
รวมกันตายหมู่ดีกว่าไป มีตัวหนึ่งว่ะยิงกูอยู่เนี่ยแล้วมันอยู่ไหนวะ
อุ้ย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 
Engaging the enemies.
มันโดดระเบิด
sniper sniper ระวัง snipe เลย
เฮ้ยมันยิงฉัน <laughs> มันเห็นฉันแล้ว
ระวังระวังระวัง
เอ้า ใครนั่น
โอ้ ใครโดนใครโดนใครโดน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บเดี๋ยวผมขับไปโฉบเอง
โอเค
ผมมีมอไซค์
อ๋อนู้นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้แล้วจ้า
แล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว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 ตัวหนึ่ง
ซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมันก่อน สวยแล้วสวยแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เจ๊วิ่งอยู่ใต้ดินเลย
สไนนะครับสไนฝั่งตรงข้ามมีด้วย
เฮ้ย
โอ้
อุ้ยโดนสวนโดนสวนโดนสวน
แม่น
เก็บทันไหม
ไม่ทัน
รอตายก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บ
เออไม่ทันแล้ว
จะทันอยู่แต่ว่ามันเยอะนะ
ต้องเอามอไซค์ไปโฉบ
ใช่ใช่ใช่
มอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์
ต้องโฉบโฉบแล้วออกเลยอะ ถ้าหยุดก็คือตุยแน่
เออ
เลยไม่ต้องห่วง สิงมอเตอร์ไซค์มาเอง มึงอย่าตามกูมานะกูจะกดเพื่อนกูแล้ว
มีรถแล้ว
โอ้ยกดไม่ทันกดไม่ทันกดไม่ทัน นี่มีโดรนมาด้วยหือหือหือเกือบตาย
ฉันก็หลายใจเนาะเปลี่ยนรถกัน
หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ไปก่อนนะจ๊ะ
นั่นยิงกันอยู่
<laughs> อยู่ไปเลยยิงกันเลยฉันเข้าวงก่อน
ไปหาปั๊มก่อก่อนแล้ว
มี airdrop
โอ้มีตัวอยู่ฮอลเลมึงยังอยู่กันอีกเหรอฮอลเลมึงยังอยู่กันอีกเหรอ
ตัวข้างหน้ารถข้างหน้า
ไม่จะเชื่อเลย
นั่นตรงนู้นก็มี
โอ้โหทำไมเยอะจังวะ
ข้างหลังก็มีข้างในก็มี
ทำไมเยอะจังบัว มา
เยอะเยอะมากอ่ะ
กบดานแถวนี้กัน
ตามไม่มีของไม่มีอะไรเลย พร้อมตายสุดๆตอนนี้
ครับ ครับ
มีอยู่นะ เจ็บเลย
เพื่อนเกิด รอเพื่อนเกิด
ลาวิทเอ้ยตัวเดิมหรือเปล่าน่ะไอ้สไนน่ะ ตัวเดิมครั้งที่แล้วไหมเหมือนชื่อคุณนะ
ใช่ไหม
มาหาเราแล้วมาเขามาหาเราแล้วเขามาหาเราแล้ว
ตัวเดียวกันไหม
เขามาแล้วนะ มาแล้วนะมันจะยัดเราแล้ว ผมเห็นมันอ้อมอยู่ตัวหนึ่งแล้วขับรถมาหาเรานะ
เดี๋ยวห้าทีม
โอ้โหรถ
ทีมแล้ว
มาทำไมตอนนี้
สบายดีครับผม
เดี๋ยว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 
มาเลยเป็นไงเนาะกินเขาลงบ่เนาะ
อยู่ในบ้านก่อน มี RPG ใช้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยใครมา สแกนฉันแถวนี้ ฉันโดนล้อม ไปโดนล้อม
โอ้โห
น็อกไปตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งจะตายแล้วอยู่ข้างนอกข้างหลังครับ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว
ลูกพี่ข้างหลังลูกพี่มันเข้ามาในบ้านเต็มแล้ว อยู่ข้างหลังลูกพี่เต็มเลย
เฮ้ย
เหลือ8 คน
เฮ้ยตัวไหนกันเนี่ยวะ เฮ้ย
โอ้
เลยบนเขาอ่ะ
เฮ้ยโว้ย <laughs> วิ่งมาจ้าเอ๋ไปเลย
นั่นนั่นนั่น
บนเขาเต็มเลย
โอ้โหเยอะเลย
วิ่งมาจ้าเอ๋เจ๊
ขับรถป่วนเมืองเล่นดีกว่า
เอือ เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่
อ้าว เน็ตเป็นยังเนี่ย
ลูกพี่นั่งเฉยเลยตะเกีย
ผมจะตายเพราะขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
โอ้โหโคตรเยอะ
เยอะจัดอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยนอกแล้วเบอร์หนึ่ง
Your teammate is
<laughs> เดี๋ยวจะดิ่ง
อย่ามาหากูนะ
โดนแล้ว
มาหากูนะ กูจะพาเพื่อนขึ้นที่สองให้ได้ก็ดู ที่ยิงกันไปเลย ทูทีมยังถ้าทูทีมแล้วกูจะได้ฆ่าตัวตาย
ยัง
เยอะเลย
กูมีระเบิด กูมีระเบิดมึงเห็นไหม กูมีระเบิด พีชีพ ไม่ทูทีมอีกเหรอเหลือ 7คนเนี่ย
เหลือ เออเหลือเจ็ด
อ๋อ3ทีมนี่ว่ะ รวมเราด้วยเหลือ3ทีม
ใช่ใช่
มันกำลังหาทางสอยกันอยู่ไอ้คนก็ขี่รถหามั้ง ยังไงกำลังยิงกันอยู่
Terminal is almost ready.
เหลือ6แล้วเว้ย
ข้างนอกโคตรเดือด
<laughs> ยังไงนั่นกระโดดย่องย่องอยู่
ไอคนชื่อลาวิทอ่ะเก่งนะระวังนะ
The safe zone is collapsing.
มันช่วยกันหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ ไปเลย
โอ้โหวงบีบเลย
เอาหายไปไหนมาคนเล่น
วงบีบเลย ฮะ
เฮ้ย <laughs> แตว
เอา
ตั้งใจฆ่าตัวตายใช่ไหมเนี่ย